สวัสดีครับนะทุกคนวันนี้เราก็ มาถ่ายคลิปพานสามารถนะครับ วันนี้ เรามาถ่ายคลิปพานสามารถนะครับ วันนี้ อยู่ที่สะพานไม้ครับ สะพานไม้ลาดยาวเนาะ
ว่าว่าท่านมันคมมันแรงแรงตัวเด็ก นี่ว่างนั่นนี่อีกเครื่องชั่วโมงกลับ
ปลากำลังเข้าเนาะนะคน นะครับไปชมพานสามารถเลย พานสามารถจะหมานแค่ไหน
ไม่แหละ
โหดเนาะเตรียมกองอันเนี้ยพี่น้อง
ไม่ได้ ช็อกเกอร์ด้วยล่ะ
โอ้ยเตรียมกองอันเนี้ย
ไม่ได้ช็อกเกอร์ ช็อกเกอร์ประมาณ10 โลเลย10 กว่าตัว เงียบ
เฮ้ยปลากระดี ปลากระดีเขาโอ้ยผ่านสามารถเวลาเราไม่ถ่ายนี่ยกติด3ติด4นะพี่น้อง
<laughs>
เวลาเรา
ปล่อยไปแน่เลยเด้อนั่น
มาถ่ายนี่ไม่มีปลาเลย
จิตักเอาเบิดเธอเดี๋ยวยาสวิงมันหัก ตักเอาแค่นั้นล่ะ
ไอ้ คลองทางวางสมัครบ่มีฟัง
บ่
ทางเทศบาลบ่มีคลอง
บ่
นอกจากเจ้าสีแล่นออกไปทาง ซ้ายมือต้องหา ซอยออกไปทางซ้ายมือมันจะเป็นคลองตัวนี้นี่
เออ
คลองตัวนี้ออกไปนี่
เออ
ต้องออกไปทางซ้ายมือ
บ่
ถึงจะมีแต่ว่าข่อยบ่ฮู้ว่าซอยไหนมันออกไปทาง คลองนี่ล่ะนี่คลองนี่คลองที่แยกออกไปนี่
เขาบอกว่าหลังวัดหลังวัด บ่ เอ้าลุด
เอาลุ้นด้วยกันครับ
อุ้ยไปแล้วพุ่น
อุ้ยนั่นไงนั่นไง โอ้ย 3 แต้มครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ตัวใหญ่แล่นออกไปเลย
ตัวใหญ่ไม่เอาเอาตัวเล็ก
ไป <laughs> บ่ทันมัน
ๆเงืดไหลพี่น้อง ตัวใหญ่ไม่เอา
ใส่เกลือ
เอาปลาเล็กดูดีครับ
เวลาจ่อเขามาที่ได้กลับบ้านก็ต้องหา ของฝากผู้เฒ่าตัวน้อยตัวใหญ่ก็เอาไป
ยอดเอา บอกให้เอามาทำไว้เยอะๆตั้งแต่ที่แรกไม่อยาก
ฮะ
แล้วเลือกปลาอีก บอกให้เอามาแต่ที่แรก เก็บปลา ปล่อยมันโตครับตัวเล็ก
เอาหากินเที่ยงกันในหลักคือออกมาสาย
เราตัวใหญ่อย่างเดียวตอนนี้ โอ้เจ๊จะ เข้าห้องน้ำอยู่ นี้ พานสามารถ ปลาเข้าดีครับปลาเข้าดีตรงนี้ นั่นไงนั่นไงนี่โอ้ยสวยงามพี่น้องนั่นน่ะสวยสวยใสสวยใสสวยสุดยอดมากตรงนี้ ปลาเข้าดีปลาเข้าดีจัดไปจัดไปพี่น้อง
ลูกค้าวิพี่ถ่าอยู่บ่
โหดโหด โหดโหดพี่น้องเอ้ยเอา แก้วแก้ว โซฟาหน่อยโซฟาหน่อยเห็นว่าก็ดี
โอ้ยอยากอายข้าเจ้าดีเลยเขาจะว่าคือกล่าวลูกปลามาโชว์
โซโซ โอ
นั่นเนาะพี่น้อง้
ยเต็มกล่องแล้วพี่น้อง
ไม่ไงดอกแต่ว่าอยากโชว์
นี่ไงสุดยอดเต็มกล่องเลยพี่น้องสุดยอดเลย
ใส่กล้องขออนุญาตใส่กล้องมีแต่ช็อกเกอร์ได้หัวหน้า
นี่ครับ แมนวะ
10 กว่าโตได้น่ะมีกระสอบให้ยักใบบ่กี่เอาช็อกเกอร์ออก
โอ้ยนู่นไปแล้วเก็บปลาแล้วพี่น้องนู่นไปเก็บปลาแล้ว ยอดเต็มกล่องเลยถังแดงๆนั่น
ไม่ได้เฮ็ดเด้อ
จะเต็มกล่องแล้วพี่น้อง คักขนาด
พ่อบอกว่าเฮ็ดแดดเดียวไปให้แน่นะ
ว่า คักขนาดพี่น้องนี่ครับคือไม้ สะพานไม้ไม้สารเราเนาะพี่น้องนี่ ไม้สารเราเนาะ ดูนกปากห่านอยู่ตรงนั้นนะเต็มอันเนี้ยพี่น้อง นกปากห่าน
ได้ยินเสียงรถ
ไปแล้วนู่น
มาแม่นแล้วนี่ว่า
สะพานสวยๆเนาะ นี่จะเป็นหมายศาลเจ้าวังสมัครเนาะพี่น้อง ก็จะมีศาลานี่ศาลาพักร้อนพักเหนื่อย
อันเก่าเนี้ย
นี่ครับ
เอ้า เอ้าเอ้าเอ้า
โอ้โห
เอ้า
โอ้โหสองแต้มใหญ่ๆพี่น้องมัน สุดยอดมาก อะไรจะหมานขนาดนี้ พี่น้องดู ดิ โน่นโน่นสวยงามพี่น้องโอ้ยมาไม่ทันรีบจัดพานสามารถรีบจัดครับเราไม่เห็นตอน โดนปลาเลยพี่น้อง
คันซ่าคนนี้มันก็ออกไปก่อนเถอะพี่น้องเอ้ย
สุดยอดเล
ของ
ย นี่คือหมาย สารครับปลากำลังเข้าครับวันนี้ เดี๋ยวเราให้พานสามารถเอาปลาก่อน เดี๋ยวเราค่อย ลองยกทีหลังครับเรายกทีหลัง ตอนนี้ปลากำลังเข้าปลากำลังเข้าครับนี่ เหมือนน้ำมันจะไหลคืนครับน้ำไหลคืนน่าจะ น้ำจืดน่าจะเข้ามาแล้วนะครับนี่ น้ำจืดน่าจะเข้ามาแล้วครับนี่ หมายสวยๆเลยนะครับนะ เหมาะเลยครับเหมาะเลย เอาเร็ว เร็วปลาช่วงหมดโอ้ยปลาช่วงหมดเร็วเร็วเร็ว ปลาช่วงหมดเด้ เอาพี่น้องรุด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 พี่น้องรุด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 พานสามารถ
เงียบปิด
โอ้โหโอ้โหสองแต้มใหญ่ๆพี่น้องสุดยอดนี่ ครับขนาดพี่น้อง
เงียบปิด
โอ้โทษ
จำนี่ถือว่าเงียบเด้อหัวหน้า จำนี่ถือว่าเงียบเด้อ
โอ้โทษ
ปกติมัน6 7ปุ่นเด้
คักคักคักพี่น้องเอ้ยสุดยอดอีดีพานสามารถมือนี้ คักคักคักขนาดพี่น้องสุดยอดสุดยอดเอา ขึ้นมาโซ่
ตัวบ่ใหญ่คือเขาดอกหัวหน้าเอ้ย
เอาขึ้นมาโซ่พี่น้องเร็วเร็ว
แต่ก็หวานเจี๊ยบคือเก่า
โซ่เอาขึ้นโซ่ได้ไหมล่ะเนาะ โอ้โหตัวยังไงงามหุ่นสองมือได้ไหม
ป๊าด
โอ้ หวานเจี๊ยบพี่น้อง
ต่อยเลย
โอ้โห ปลาเข้าดีครับปลาเข้าดีช่วงนี้ ให้พานสามารถเขาโซ่ฝีมือก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วนนพี่น้อง ลงไปเก็บปลาอีกแล้วนน <laughs> เอาครับอันนี้ให้พานสามารถเขา โซ่ผลงานก่อนให้พานสามารถเขาโซ่ผลงาน คนหมานครับคนหมาน พานสามารถเขาหมานครับเขาหมานวันนี้ หมานจริงๆพานสามารถหมานจริงๆครับตอนนี้ สุดยอดมากครับสุดยอดมากโอ้ยปลาขึ้นดีมากครับพี่น้อง
เริ่มมีลักษณะ
ปลาขึ้นดีมากปลาขึ้นดีมากครับ ปลาขึ้นดีมากจริงๆครับพี่น้องนั่น นู่นนู่นนู่นโอ้โห ว่าปลาเข้าดี
นี่ยัง
ปลาเข้าดีปลาขึ้นดีมากครับ น้ำสวยน้ำสวยวันนี้
ชะมวยชะมวยมึงช่วยกู
เอาใช้คาถาอะไรไม่รู้ครับพี่น้อง โอ้คาถาเสื่อมแล้วไม่ได้เรื่องเลย โอ้ตาย
นี่คือคาถาบ่มีสปอนเซอร์สนับสนุน
นี่เอ็มร้อยซื้อมาอยู่ไปเอา
เมื่อยแหล่เลย
เอ็มร้อยมากินก่อน อยู่ในถังนั่นไปอ่ะ
เดี๋ยวปลามันจะออกกัน
ซื้อมา3 ขวดเอาไปขวดหนึ่งสปอนเซอร์ขวดหนึ่งไป
โอ้กินขวดเดียวกัน แม่ห้องให้เบิดมือแล้ว
สปอนเซอร์เขาไปนั่งเบิดแห้งเนาะเหงื่อออกหลายเป็นสปอนเซอร์ไปอัดเข้าไป
หอดดีเลย
เอาลุ้นต่อลุ้นต่อพี่น้อง
มันการ
ยังไง เงี้ยวโอ้ย ย่องว่าได้เลยพี่น้องเอ้ย ย่องว่าได้เลย
พากำลังเดินทางมาวัดไอ้ลักซี่อยู่
ย่องว่าได้เลยพี่น้องมึงเนี่ย
เจ้าพระยา
อิหยังวะ
โอ้
ย่องว่าได้เลยปลาว่าเขาเลย
หัวหน้ามาหัวหน้าตะกดจิต้ปลาไว้ถ้าเขาได้ของไอ้ของ
ว่าหนาย่องเอ ย ไปเอาเอ็มร้อยมากินก่อนมีแห้งเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงค่าสะพานอีกตายห่าเลยนี่ ไป
10:30เลยลูกค้า
ไปเรื่อยๆ
มันจะม่ง
กำลัง 3 โมง
คิดลูกค้า 10:30
3 โมงกว่าเอาน้อง ลุ้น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 
เอ้า
โอ้ยเอาอีกแล้วใสสวยพี่น้อง ใสสวยพี่น้องใสสวย
จะท้าเพิ่งจะออกฤทธิ์
คาถา จมไป3เป็นนาทีแล้วเพิ่งออกฤทธิ์ครับคาถาอหยังก็บ่รู้พี่น้องเอ้ย ปลาขึ้นดีอยู่ วันนี้ให้พานสามารถเขาโชว์ฝีมือก่อนครับ พานสามารถเขาโชว์ผลงานก่อนเอาดิโชว์ดิโตงามๆไม่เอามาโชว์นะตัวนั้น <laughs> อย่ามาโชว์อย่างตัวนั้นตัวใหญ่แม่โอ้ยตัวนั้นปล่อยไปก่อนให้มันใหญ่ก่อน เออให้มันไปโตก่อน
เฮาหากินแค่อนุรักษ์พี่น้องเอ้ย
ให้มันใหญ่ก่อนให้มันใหญ่ก่อนเห็นว่ากัน
ลูกหลานเฮาก็จะได้มีกินในภายภาคหน้า
เอาลุ้นต่อลุ้นต่อพี่น้อง
อุ้ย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 
เอาอีกวะอุ้ยโอ้ ย พี่น้องใส่โลใส่โลน้องเดี๋ยว ไหนล่ะคุณ เอา พี่น้องเอ้ยคักแน่อีดีคุณน่ะ โอ้ยคักเอาโชว์พี่น้องนะ คักพี่น้องโอ้ย
โอ้หัวกระทิบหัวพี่น้องเอ้ย
กระโดดใหญ่ครับ
หัวกระทิบลงสะพาน
โอ้ แนวตักคุณว่าหักดอกคุณเสริมสองแล้วพี่น้องเอ้ยแนวตักว่าหักเสริมสอง โอ้โห
โอ้จับบ่หุ่มวะ
ไม่ใส่ถังแดงนะถังแดง ถังหน้าที่หลังอ่ะยกมือเยี่ยม
โอ้ยทางไม่ทางหลังเขามีเวลาเบิดมือพี่น้อง
โทษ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  นี่ครับหมายเราหมายสวยๆเนาะ แมคโครเพิ่งลอกไปเนาะพี่น้องนี่ไปเก็บปลาอีกแล้ว ถังจะแตกแล้วพี่น้องนน โคตรเอ้ยถังแตกแล้วพี่น้องหมดนะ นี่ครับหมายเรา แมคโครเพิ่งลอกไปประมาณสักได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะนะคนนี้ แมคโครเขาลอกมาจาก
เอาบ่นะสปอนเซอร์
เอาแต่เอ็มร้อยมาเอาเอ็มร้อย โน่นครับ ลอกออกลอกผักออกเนาะแต่ตรงนี้ก็มีผักอยู่ผักก็ยังเหลืออยู่เนาะพี่น้อง แต่เขาก็ ลอกไม่ให้มันจับกลุ่มกันเยอะเนาะ หมายสวยๆครับเป็นตรงนี้ก็จะเป็นคลองแยกออกไปทีหนึ่งนะครับพี่น้อง คลองแยกออกไปทีหนึ่งเนาะนี่ จะเป็นคลองแยกออกไปทีหนึ่ง แล้วก็ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นคลองแยกออกไปอีกทีหนึ่งนะครับนี่ หลายแยกหลายแยกครับปลาก็จะมาหลายที่หลายทาง
แยกหนังสติ๊กโอ้โทษครับ
ปลามันก็จะแยกมาหลายที่หลายทางเนาะพี่น้อง
เอากันเอากัน
เอาลุ้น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 ต่อพี่น้อง ลุ้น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 เป็นยังไงเปิดนี้เปิดนี้ เปิดนี้เงียบครับพี่น้องโอ้ย พรานสามารถเขาบอกว่าปลาพักให้กินเอ็มร้อยก่อน เอา สนับสนุนโดย ช่องแอ๋กะด้อกะเดี้ยนะพี่น้อง
เด้อ
เอา
ตะปูขอลูกหลานมาหาอยากหากินขอให้มันหมันมันหมันอย่าให้ตื่นอย่าให้ดวง
ไหวละไหวละ
ตัวน้อยๆ เอาไว้ก่อนให้มันใหญ่เอาตัวใหญ่เด้อ
ไหวละไหวละพี่น้องเอา อันนี้ก็สนับสนุนโดยช่องแอ๋กะด้อกะเดี้ยเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้คนเฒ่าคนแก่มีแรงยกปลาครับ
ชุ่มคอ
เดี๋ยวเป็นลมเป็นแรง
ลูกเมียห้องเก็บเจ็บ
คาสะพาน เป็นลมเป็นแรงคาสะพานแล้วก็โทษเราไม่มี เครื่องชูกำลังให้เลย คนเฒ่าคนแก่ก็อย่างนี้แหละครับ แรงไม่ค่อยเยอะ เอา จัดไปจะมีผลงานไหมตัวนี้ เงียบกริบพี่น้องเอ้ยไม่น่าสนับสนุนเลย ไม่มีผลงานเลยสนับสนุนไปก็ยังไม่มีผลงานให้เลย
ลูกเมียห้องเจ็บ สงสารลูกผ้าตามดำแน่
เอา
คอยกำลังคุยดินหาเหยื่อ
เตือนนะพูดดีพูดจริง เราต้องเข้าไปทางนี้พันมาเนี่ยขี่ออกไปมันก่อนที่หอดว่าเขาต้องหาซอยมันออกไปทางซ้ายมือให้ได้
ชุ่มคอ
นี่คว้างนี่แหละ
เขาก็ว่าทะลุไป
ไม่รู้
เขาก็ว่าทะลุออกไปก้อนที่ฮอตอบต.
ไม่รู้เขาขี่ออกไปหอดจนหอดเทศบาล
บ่
บ่มีคว้าง คว้างกับน้ำแห้งคว้างหนึ่งอยู่หันคว้างนิดหน่อย อันนี้ไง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 โอ้ยเป็นห้าเป็นหกพี่น้องดูดิ
ไว้ก่อน
ปล่อยให้มันโตก่อนพี่น้องเอ้ย พรานสามารถ โอ้ให้โตก่อน โตก่อนค่อยมานะ เอาแต่ลูกแต่หลานนะเว้ย
พูดเห็นว่าเขาเจ้าได้ประกอบควงเบ็ด ถัง
จัดไป
สองคนผัวเมียมา ควงเมื่อกี้
สุดยอดพี่น้องนี่หมายเรา เอาดิ อุ้ยปลาขึ้นดีมั้ยพี่น้องเอาลุ้นอีกลุ้นอีก เอายังเหลือ3ตัวอยู่พี่น้อง เมื่อกี้ติด6ออกไป3เหลือ3พี่น้อง
มันรักแบบผูกพันนะ
นู่นปลาขึ้นดีนะปลาก็ขึ้นดีอยู่ครับนั่นนะ
น้ำอันนี้
ฮะ
น้ำรวม
แรกว่าสิไปพุ่นเนี่ยสะพานลาดเงา
ตัวใด นี่กลางอันนี้วะ
ว่าสิไปสะพานลาดเงา
ห่ม เฮ็ดลมๆนุ่มๆไปครึ่งหนึ่งบ่นี่เลยเส้นใหม่นี่บ่มีไผมาหรอก ยิ่งบาดนี้ยิ่งสายนี่ ยิ่งสายรถนี่บ่มี
เอาคนเฒ่าคนแก่เขาก็ขึ้นเข้ายาก่อนพี่น้อง
เฮา
ใกล้จะไม่รอดแล้ว
อย่าถ่ายช่วงมาพันยาดิเข้ากล้อง
มันจะเป็นอย่างว่าเป็นอย่างนี้แหละ
ตัด นะ จังแล้ว
โอเป็น
ยานโตคือ
ว้าพี่น้องนุ่น หมายเราสวยมากเลยนะพี่น้อง นะอันนี้ก็คือนี่ เขาลอกคลองไปเนาะเขาลอกผักออก หมายสวยๆครับชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศหมายสวยๆครับนู่น ปลาขึ้นดีมากไม่รู้อะไร ขึ้นดีนี่ไม่ใช่อะไรนะครับช็อกเกอร์พี่น้อง
ในรัง10 กว่าตัว 11 ตัว
ดูดิ ขึ้นใหญ่ๆนั่นช็อกเกอร์อย่างเดียวนะพี่น้องเอา
คัดเอาตัวไข่ไว้ก็8 ตัวด้วย
อุ้ย เงียบกริบเหลือตัวหนึ่งครับ6ตัวเหลือตัวหนึ่ง
เอาคัดเอาตัวไข่ไป8 ตัวหรือ9 ตัวเนี่ย
เอาห่วงได้ว่ามันใครอ่ะ
โอ้ยท้องมันป่อง
ง่วน ท้องปองเทียมันกินหลายเฮ็ดจังได
ไปเบิ่งดิล่ะ
อ๋อ
ช็อกเกอร์ไข่
พี่น้อง พานสามารถโชว์ฝีมือก่อนวันนี้จะหมานแค่ไหน หมานไม่หมานก็ดูเต็มกล่องเดี๋ยวผมจะสรุปผลงานให้ดูผลงานพานสามารถว่าจะเยอะขนาดไหน เต็มกล่องอันเนี้ยพี่น้องเอ้ยใส่สวยๆ เอ้า ลุ้นต่อลุ้นต่อพี่น้อง โอ้ยเอาแต่ลูกปลาขึ้นหนาพี่น้องดูดิพี่น้อง
มันก็ตั้งแต่เข้ากล้องมาเนี่ยได้ปลา3 ตัว
เอ้ย เวลาเรา ถ่ายคลิปนี่ไม่อยากโชว์ผลงานเลย
มันก็ความเป็นจริงเฮาเนาะแม่นบ่ล่ะเดี๋ยวจะหาพี่น้องก็จะว่า
ก่อน
โอ้ยยามมาออกสิตัดที่ยามบ่ได้ออกเบิด แม่นบ่ล่ะอันนี้เฮาความเป็นจริงยามเทื่อได้เทื่อบ่ได้
อันนี้เราไลฟ์ยาวนะเราไม่ตัดไม่จัดไม่ต่อนะพี่น้องเนาะเอาเข้าแล้ว
สิเอา เดี๋ยวลูกหลานจะบ่มีปลาให้เบิ่ง
ตึมๆนั่นไงนั่นไงโอ้โหใสสวยมาแล้วพี่น้อง
โอ้โห
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบคนหมานอย่างนี้นะพี่น้อง หมานจริงๆ คนอะไรหมานอย่างนี้ พี่น้อง คนหมานคนหมาน โอ้หมานจริงๆ โซดิโซดิสวยงามหวานเจี๊ยบ ต้องมีผลงานก็ต้องโชว์พี่น้องหน่อยเห็นว่าก็ดี โอ้ไซส์สวยๆครับ ทอดแซ่บทอดแซ่บอย่างนี้เนื้อกำลังหวานๆเลยพี่น้อง
หวานเจี๊ยบ อย่างนี้คุณปู่คุณย่าชอบ
โอ้
กระดูกไม่โต
ปล่อยไว้ให้โตก่อนค่อยมา เอาอีกสักเกิดดิเข้ายัง
นะเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ยเหงื่อซบเลย งดไหลน้องคนเฒ่าคนแก่เป็นลมกลางสะพานนี้ไม่รู้จะทำไง แบกไปไม่ไหวหรอกผมตัวเล็กกว่า ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้ม เรียบร้อยน้องเอ้ย ไม่หมานเลย
เปิดนี่ละเปิดนี่ซี่ เปิดนี่ซี่
ซีได้ป่ะ
เราซี่นะซี่
โอ้แล้วพี่น้อง
ปลากำลัง
ไม้สวยๆครับไม้สวยๆ
ได้กินไว้ย่ออยู่บางเกลือบ่ล่ะ
นี่ครับ
ปลาจะเริ่ม
ไม้สวยมาก